คำศัพท์และคันจิ มินนะโนะนิฮงโกะ
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。
ดำเนินมาถึงบทที่ 22 แล้วนะครับ มีการใช้ประโยคย่อยขยายคำนาม หลังจากที่เราเรียนการใช้โนะนะครับ การใช้ adjective อีเติมได้เลย adjective นะเติมนะนะครับ ก็มีการใช้ verb ด้วยอ่ะคนที่จะไปยกมือขึ้น คนที่ไม่ไปยกมือขึ้น คนที่ไปมาแล้ว คนที่ไม่ได้ไปในรูปอดีตนะครับ หรือคนที่ใส่หมวกคนนั้นน่ะเป็นใครนะอ่ะเราก็จะเอา verb เข้าไปขยายใช่ไหมครับ บทนี้เนี่ยก็จะมีการสวมใส่นะครับ ซึ่งให้คันจิมาน้อยมากนะครับ พยายามจะเก็บศัพท์ให้ละกันนะครับ สวมใส่ส่วนบนนะครับ เป็นคิมัสคนละตัวกับมานะครับ คิมัสตัวนี้สวมใส่อยู่กลุ่ม 2 เดี๋ยวเซพิมพ์ให้หมดก่อนนะ ตัวแรกนะครับ คิมัสสวมใส่คิรุนะ คิมัสนะครับ นี่ตัวนี้คิรุคิโมโนะตัวที่เราเรียนไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นสวมใส่ส่วนล่างนะครับ กางเกงถุงเท้าก็จะเป็นฮาคิมัส เราจะไม่ยัดคันจิเข้าไปมากละกันนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ แล้วก็สวมใส่ส่วนหัวนะครับคาบูริมัสนะครับ คาบูรุโบชิโอคาบูริมัสเพราะฉะนั้นก็มาคู่กับโบชิอ่ะแต่ให้คันจิโบชิมานะครับ สวมใส่หมวกกันน็อกนะครับเฮรุเมโตะอะไรที่มาสวมหัวเนี่ยก็ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็แว่นก็ใช้อีกตัวหนึ่งนะครับเมกาเนะเขาให้คันจิมาด้วยนะครับเมกาเนโอ คาเคมัสคาเคมัสเนี่ยมี ความหมายหลายอันนะครับราดซอสก็ได้อะไรที่มันเกี่ยวข้องกันนะครับ นึกถึงขอเกี่ยวเข้าไว้นะครับไอโรโนะคาเคมัสรีดผ้าก็ได้เอาเตารีดนะไปเกี่ยวข้องกับผ้านะครับ แล้วก็พวก accessory ต่างๆนะครับ ใช้ชิมัสหรือสุรุได้เลยนะครับ พวกเน็กคือไทนะครับโทเคเนาะนาฬิกานะครับ พวก accessory ต่างๆนะครับ แล้วก็ให้คำว่าเกิดมาด้วยอุมาเลมัสจะสังเกตว่าเป็นคันจิตัวเดียวกับอะไรครับ เซนเซกักเซเกิดมาเกิดมาสอนเกิดก่อนนักเรียนเกิดมาเรียนใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นตัวเดียวกับอิคิมัสนี่ที่ไม่ได้แปลว่าไปแต่ว่ามีชีวิตอยู่เป็นตัวเดียวกับนามะ อันนี้แบบคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวจะมาให้ทีเดียวอ่ะ verb จบแค่นี้ใช่ไหมครับ มา ตัวแรกนะครับคิมัสสวมใส่นะครับคิรุชัตสึโอคิรุจำคันจิตัวนี้ยังไงจำได้หรือเปล่าจำได้หรือเปล่าฮะ ข้างบนเป็นอะไรนะครับเป็นฮิตสึจิเมดิซังโนฮิตสึจิฮิตสึจิฮิตสึจิเป็นแกะของแมรี่ซังนะครับไม่ใช่หนูมาลีมีลูกแมวเหมียวเป็นแกะเราเอาเสื้อขนแกะเนี่ยมาคลุมตัวส่วนบนพอดีเลยนะครับข้างล่างมีตาเนาะมีเป็นขนตานะครับเป็นขนตราเป็นตราแกะนี่เสื้อตาแกะ ตราแกะนี่มียี่ห้อนิดนึงนะครับเราก็วาดตาเข้าไปนะครับอันนี้มีขนตานิดนึงตรงนี้นะครับ ก็คิมัสสวมใส่นะครับตัวนี้สามารถเป็นอีกคำหนึ่งได้นะครับก็คือคำว่า สึคุนะครับ สึคิมัสสึคุแปลว่าถึง ออนนี้อ่านว่าจักคุโตจักคุชิมัส เดนชากะโตจักคุชิมัส โตจักคุตัวนี้จักคุนะครับโตจักคุสึรุก็คือมาถึงนั่นเองนะครับสึคุสึคุ อุจินิซุยตะถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วก็ถอดเสื้อตาแกะออกไปนะครับหรือว่าถึงแล้วก็สวมใส่เสื้อตราแกะนะครับให้ความอบอุ่นแล้วแต่เราจะจำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แปลว่าถึงแต่มันแปลว่าถึงนะครับถึงบ้านแล้วถึงประเทศแล้วนะครับ คิโมโนะแปลว่าของสิ่งที่ใช้สวมใส่เป็นชุดคิโมโนะใช่ไหมนี่ถ้าชุดคิโมโนะหน้าร้อนเขาก็จะเรียกอะไรครับ ยูกาตะใช่ไหมครับต่อไปฮาคิมัสเป็นสวมใส่ส่วนล่างนะครับซึบงจีนซึ คุซึชิตะใช่ไหม คุซึชิตะโอฮาคิมัสสวมใส่ถุงเท้านะครับคาบูริมัสสวมใส่หมวกตัวนี้โบ ชิเสียงยาวนะครับโบชิโอคาบูริมัสเป็นหมวกหนูน้อยหมวกแดงเป็นเด็กเห็นไหมตัวชิตัวเด็กโคโดโมะใช่ไหมครับมาดูตัวโบนิดนึงมีผ้าอันนี้จำไปเลยนะ ถ้ามีส่วนประกอบตัวนี้คือผ้านะครับนี่คือผ้าเป็นผ้าเตี่ยวผ้าห้อยลงมาอะไรก็แล้วแต่แล้วหมวกเนี่ยใส่ตรงไหนใส่ปิด กันดวงอาทิตย์ปิดลูกตา กันแดดไงกันแดดนะครับนี่คือดวงอาทิตย์นี่คือตาก็เอาผ้ามาปิดผ้ามาโพกนะครับเป็นโบชิโอคาบูดิมัสนะครับต่อไปเมกาเนโอคาเคมัสเมกาเนะเมกาเนะคืออะไรนะ แว่นตานะครับการเนะนี่เมะเมะเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นสายตานะครับสายตาไม่ดีเนาะ ลูกตาสายตาเนาะตัวนี้นะครับตัว เพราะว่ามีตัวอะไรครับมีตา กับ มันไม่ดีไงถ้าดีเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเซพิมพ์ให้ดูนะครับอีหรือย่อยใช่ไหม ย่อยนี่พอสายตามันไม่ดีเนี่ยมันก็ต้องแบบว่า ไปตัดแว่นละนะครับ เนี่ยอันนี้ดีพอ ใส่ตัวนี้มาติ่งมันหายไปมันไม่ดีนะครับ แล้วการเนะข้างขวานี่ล่ะมันคืออะไร เมกาเนะมันมีอะไร แว่นสายตามก็ต้องมีอะไร คากามิกระจกนะครับกระจก กระจกเมื่อก่อนกระจกหนังจีนเนี่ยเป็นสีอะไรครับ เป็นสีอะไรครับ เป็นสีทองเก่งมาก นึกออกไหมดูหนังจีนแล้วเป็นกระจกสีทองอ่ะก่อนที่มันจะฉาบปลอดนะครับแล้วก็เราก็ไปยืนดู ไปยืนแล้วก็ดูกระจกมีไว้ดูแน่นอนนะครับนี่ดูนะครับเป็นคากามิเป็นกระจกเมกาเนะก็มีกระจกสำหรับสายตานะครับเป็นแว่นตาบางทีก็เป็นคาตาคานะไปนะครับเมกาเนะ บางทีแบบว่าดูคันจิมันยุ่งยากเขาก็แบบศัพท์ที่ใช้บ่อยๆนะครับอย่างเช่นเคไตหรือสัตว์ต่างๆนะครับก็เป็นคาตาคานะได้เหมือนกันไม่จำเป็นจะต้องมาจากภาษาต่างประเทศเนาะเมกาเนโอคาเคมัสนะครับใส่แว่นคาเคมัสเนี่ยมีหลายตัวนะครับเกี่ยวข้องกับการเอาไปคล้องนะครับ ชิมัส accessory เนาะมาข้ามมาตัวอุมาเลมัสอิคิมัส มีชีวิตอิคิรุนี้กลุ่ม2นะครับสวมใส่ก็กลุ่ม2นะครับคิรุนะครับอุมาเลมัสเกิด นิเซนเนนนิอุมาเรมัสตะ เกิดปี 2000 ปีใช่ไหมก็อะไรครับใช้ตัวช่วยนี้ไปนะครับบอกเวลานะครับเกิดที่ไหนล่ะนะครับโตเกียวเดอุมาเรมาสตะนี่ไทยเดอุมาเรมาสตะ อิคิรุมีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็ถ้าตัวเดียวถ้าแปลว่าสดเนาะหรือว่าดิบนะครับนามะนามะบีรุเบียร์สดนี่นามะซาคานะปลาสดนะครับปลายังดิบอยู่นะครับเป็นซาชิมิไปแบบนี้และนี่คือบทที่ 22.1 ครับ